สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนผ่านมาว่ามีคู่ไหนที่น่าติดตามและน่ารับชมกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเจลีกกันก่อนเลยครับ คาชิวะเรโซพ่ายกับคอนเซเรซัปโปโรไป1-2 ผลฟุตบอลไวเคาส์ลีกาของฟินแลนด์นะครับฮอนก้าพ่ายกับ SJK ไป0-1 คู PS พ่ายกับฮาก้าไป1-2 เฮลซิงกิพ่ายกับทางด้านอินเตอร์ตูกูไป1-4 ผลฟุตบอลลีกา 1 ของโรมาเนีย ดาเซียมิโอวีนาเสมอกับทางด้านเฮอร์เมินสตัดไป0-0 ดันนาริสพ่ายกับทางด้านโวลันทารีไป1-2 ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษแบรนท์ฟอร์ดเอาชนะสวอนซีไป2-0 ผลฟุตบอลคักโคเนนของฟินแลนด์ OTP เสมอกับทางด้านจีวาคีล่าไป0-0 ผลฟุตบอลฟอร์ทูน่าลีกาของเช็ก เทปลีเซ่เสมอกับ FK ปิปรามไป2-2 สปาร์ตาปาร์คเอาชนะทางด้านของเซโรโจกาไป6-1 สโลวานลิเบเรตพ่ายกับทางด้านซิกมาโอลูมูไป1-2 สโลวาโกเอาชนะทางด้านของฟานเซฟไป2-0 สลาเวียปาร์คเอาชนะทางด้านเดนโมเคสไป2-1 ปาดูสพ่ายกับทางด้านยาโบเนตไป0-1 โอปาวาพ่ายกับวิตอเรียพันเซนไป1-3 มาลาเดนบาเลลาฟเอาชนะทางด้านโบฮีเมียนไป3-1 และบานิตออตาวาเสมอกับคาวีนาไป1-1 ผลฟุตบอลอุ่นเครื่องทีมชาติ อินโดนีเซียพ่ายกับโอมานไป1-3 สวีเดนเอาชนะฟินแลนด์ไป2-0 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันโฮเทนคิวพ่ายกับทางด้านโคโลนไป1-5 ผลฟุตบอลเซกุนด้าของสเปน เตเลนิเฟ่เสมอกับเรออนโอวิโดไป2-2 ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศแมนเชสเตอร์ซิตี้พ่ายกับทางด้านเชลซีไป0-1 โดยเชลซีนั้นได้ประตูชัยจากทางด้านของไคฮาวเวิร์ดในนาทีที่ 42 จบเกมนั้นทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้พ่ายกับเชลซีไป0-1 ทำให้เชลซีนั้นคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนที่น่าติดตามและน่ารับชมกันบ้างนะครับ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ